สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ IVL ซื้อโรงงานรีไซเคิล PET ที่บราซิล ใกล้กับโรงงานจัดหาขวดพลาสติก PET ชี้ได้เปรียบทางด้านการขนส่งนายโซวิกรอย ชาวดรี เลขานุการบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์ส จำกัดมหาชนหรือ IVL เปิดเผยว่า IVL โดยบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ โพลิเมรอส SA ซึ่งเป็นบริษัทย่อยทางอ้อม ได้เข้าซื้อกิจการในอัตรา100% ของบริษัท AG Resina ซึ่งเป็นบริษัทจำกัดความรับผิดชอบที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายของประเทศบราซิลโดยการเข้าซื้อกิจการดังกล่าวได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2563 บริษัท AG Resina เป็นโรงงานรีไซเคิล PET ตั้งอยู่ที่เมืองจุยส์เดอฟอรา ประเทศบราซิล ซึ่งดำเนินการแปรรูป PET ที่ใช้แล้วให้เป็นเกล็ดและเม็ดพลาสติกรีไซเคิลโดยกำลังการผลิตรวมทั้งหมด โดยประมาณอยู่ที่ 9,000 ตันต่อปีโดยโรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับโรงงานจัดหาขวดพลาสติก PET ที่ใช้แล้วขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้เกิดข้อได้เปรียบทางด้านการขนส่งหรือโลจิสติกส์การเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้ถือเป็นกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ด้านความยั่งยืนในระยะยาวของ IVL อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมธุรกิจ PET ในประเทศบราซิล และเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆในการสร้างธุรกิจรีไซเคิลได้โดยทันที พร้อมกับโอกาสที่จะขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตมาต่อกันที่ Forever Zillion Limited เข้าซื้อหุ้น NINE 16.4022% สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัท Nation Entertainment จำกัดมหาชนหรือ NINE โดย Forever Zillion Limited ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น 16.4022% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น 16.4022% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ และอภิชาติสระมูล คว้าหุ้น QTC 12.4599% ดันถือ 12.4602% สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัท QTC Energy จำกัดมหาชนหรือ QTC โดยนายอภิชาติสระมูล ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น 12.4599% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการส่งผลให้จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น 12.4602% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามไปที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายงานเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11:30 น.วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ